อ๋อใช่ครับ
เออ
ก็ดีขึ้นแล้วครับก็ พักผ่อนน้อยครับ
เออ
ภูมิตกแล้วก็มีอาการแบบอาหารเป็นพิษลำไส้อักเสบ
หนักที่สุดในชีวิตเลยไหมครับพี่จ๋าย
ผมไม่เคย admit ในชีวิตนี้เพิ่งเคย admit ครั้งแรก
อ่าอ่าอ่า
มันไม่ไหวใช่ไหมพี่จ๋าตอนนั้น
มันไม่ไหวคือก่อนหน้าเนี่ยต้องบอกว่าไปงานรับรางวัล ไปงานรับรางวัลโตตี้อวอร์ดแล้วก็ยัง
ร่าเริงอยู่
ร่าเริงอยู่ยังบอกว่าเลยเอ้ยเดี๋ยวเรา after party กันต่ออะไรเงี้ยแต่พอดีเราโชคดีเราติดธุระก็เลยไม่ได้อยู่
อ่า
after party หลังจากจบงาน award พอกลับบ้านไปตื่นเช้ามาก็เริ่มมีอาการ ใช่ใช่
ผลจากการทำงานหนักแล้วพักผ่อนเลย
ไม่มีแรง คุณหมอบอกอย่างนั้นนะครับภูมิมันตกด้วย
อ่าแล้วเป็นอย่างนั้นจริงๆไหมตามที่คุณหมอบอก
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ
<laughs>
รีวิวการ admit ครั้งแรกในชีวิตหน่อยเป็นไงมันได้พักผ่อนเต็มที่ไหมรอบนี้
คือต้องบอกว่าผมมันไม่ชอบโรงพยาบาลเป็นทุนเดิม
เออ
อืม
ก็เลยไม่ค่อยได้มีโอกาส admit คือถ้าเราเจ็บปวดนิดๆหน่อยๆป่วยเนี่ยถ้าเราดูแลตัวเองได้เราก็ยังกินยาอยู่บ้าง แต่ครั้งนี้มันไม่ไหวจริงๆแล้วก็รวมถึงก็ มีงานที่เราต้องโฮอยู่หลายอย่างด้วยเราก็เลยเฮ้ยเดี๋ยวมันจะเสียงานก็เรา admit ดีกว่าอะไรเงี้ย เพราะว่าที่ไม่ชอบเนี่ยเพราะเราจะมีภาพติดตาแบบญาติผู้ใหญ่หรือคุณยายเราเคยแบบติดเครื่องช่วยหายใจอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเราไม่ชอบ จริงๆคุณหมอให้นอน6 คืนครับแต่ว่าเรานอนไป3 คืนแล้วก็ขอออกมาเล่นคอนเสิร์ตต่อ
ก็ยังทำงานหนักอยู่เหมือนเดิม
ก็ จริงๆ 2-3 วันแรกอะที่นอนโรงพยาบาลเนี่ยมันก็มีการเลื่อนงานที่สามารถเลื่อนได้ที่เป็นงานร้านสถานบันเทิงอะไรเงี้ยแต่ว่าวันที่4เนี่ยมันเป็นงาน festival ที่เรารู้สึกว่ามันจะรบกวนการทำงานของผู้จัดเขาอะไรเงี้ยก็เลย เราน่าจะพอไหวก็เลยออก
ตอนนี้ 100%
อืม
100% แล้ว
คุณหมอมีบอกว่าห้ามทำอะไรไหมครับหรือว่า
ก็คุณหมอก็บอกให้นอนเยอะๆ
ซึ่ง
ซึ่งก็
ซึ่งเป็นไปไม่ได้
<laughs> เออ
แฟนๆเป็นห่วงเยอะมากนะคะเห็นครอบครัวแบบทางค่ายเขาแจ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่งกำลังใจให้พี่จ๋ายเยอะมาก
ขอบคุณมากครับ เห็นครับเห็นต้องขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณที่เป็นห่วงแต่ว่าตอนนี้ก็สุขภาพกลับมาดีแล้วครับเรียบร้อย
หลังจากนี้มันจะต้องรับงานน้อยลงไหมครับพี่จ๋ายหรือว่ายังไง
ปีหน้าน่าจะน้อยลงครับ
ปีหน้า <laughs>
ปีหน้าน่าจะน้อยลง
เอาปีนี้ก่อนปีนี้
เพราะว่าปีนี้มัน
ปีนี้ยังหนักเหมือนปีที่แล้ว
ก่อน
เออ
อยู่ครับ
อืม
ก็คือแน่นยาวเลย
ใช่ครับ
แต่ก็ต้องดูแลตัวเองมากขึ้น
ใช่ครับ มันบวกกับงานหลายอย่างนะครับเราทำหลายอย่างอะไรเงี้ยแล้วก็ยัง manage เวลายังไม่ค่อยได้
เพื่อนๆในวงก็ให้กำลังใจโดยการ
ให้กำลังใจโดยการเอาหมอนมากดหน้าเราโรงพยาบาล
เขาอยากให้เราหายหรือว่า
เขาให้กำลังใจครับให้กำลังใจ
เขาทำบนเรือจ้างอย่างนี้ได้ยังไง
ใช่เขาเวียนกันมาทำกันทีละคนสองคน
เออ
กะจะเอาให้ตายกันเลยทีเดียว
เพื่อนๆในวงเขาตกใจไหมเพราะพี่จ๋าไม่เคยเข้าโรงพยาบาลมาเคยอะไรเลย
ตกใจครับตกใจเขาก็เป็นห่วงครับเขาก็เป็นห่วงว่าเขาก็รู้ว่าเราทำงานหนักอะไร ก็จริงๆเพื่อนๆก็โอเคเลยคือถ้าอยากให้พักผ่อนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
อย่าง part ของงานที่มันหนักขึ้นแบบปีนี้พี่จ๋ายปีที่แล้วปีนี้พี่จ๋ายคือแบบงานมันเยอะมากแบบได้ติดตามแบบหลากหลายเลยอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้าง
หนัง หนังละคร
ก็ปีที่แล้วหนักปีนี้ก็หนักครับปีนี้ก็ยังมีหนังเยอะอีกปีหนึ่งแล้วก็รวมถึงค่ายเพลงที่ทำมันเริ่ม success ด้วยอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบหนักกันไปใหญ่เลยมีละครเวทีด้วย
อืม
ใช่ใช่ใช่
ด้วย
ส่วนใหญ่มันเป็นการไหว้วานจากเนี่ยเหมือนหนังพี่เป้อย่างเงี้ยเป็นคนรู้จักเป็นพี่ที่เราเคารพเป็นผู้ใหญ่ที่เราแบบเคารพอะไรเงี้ยแล้วเราก็ไม่อยากปฏิเสธเขาอะไรเงี้ยเราก็พยายามทำให้ดีที่สุด
จะถามอยากถามว่ากลัวไหมจะกลับมาเป็นแบบเดิมแบบเข้าโรงพยาบาลอีกรอบนึงหรือว่า
กลัวไหมก็กลัวครับผมกลัวกระทบงานมากกว่า ครับผมกลัวกระทบคนอื่นมากกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าป่วยเล็กๆน้อยๆคือเรารับไหว สู้ไหว
หลังๆแฟนๆจะได้เห็นพี่จ๋ายใน part งานแสดงมากขึ้นเนาะ
ตอนนี้ก็มากเลย <laughs> น่าจะประมาณนี้ครับมากกว่านี้คงไม่ไหวแล้วไม่ไหว
มันพองานเรามันเยอะมันจะกระทบกับวง
balance ยังไง
เออ
ไม่เลยครับเพราะว่าผมเอาวงเป็นหลัก
อ่า
ค่ะ
ก็คือคิวของวงเนี่ยจะมาก่อน ต้นปีอยู่แล้ว
ค่ะ
การเล่นสดของทุกอย่างหรือว่าแผนที่เราจะทำอัลบั้มเนี่ยจะมาก่อนต้นปี ส่วนเวลาที่เหลือที่พักเนี่ยผมก็จะเป็นเนี่ยผู้จัดการว่าเราไปทำอะไรได้บ้างก็จะมารับหนังไปเล่นนู่นนี่นั่น ก็เพื่อนๆก็อาจจะได้พักแต่เราก็เสียวันพักไป
ก็เลยป่วยเลยเพราะ <laughs> รับเยอะอะไรอย่างงี้เอาพี่จ๋าขอถามอีกเรื่อง28ที่ผ่านมาแผ่นดินไหวได้ผลกระทบไหมครับ
ผมไม่มีนะครับตอนนั้นผมอยู่ที่บ้านครับ
อยู่ไหน
อืม
ผมอยู่ที่บ้านนอนอยู่บนโซฟาแล้วก็แบบ โอ้นี่ป่วยอีกแล้วเหรอเนี่ยพักผ่อนน้อยแน่เลยอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วผมก็
เพราะว่าเพิ่งหาย
ลุกขึ้นจากโซฟาแล้วผมก็เอียงเอียงอย่างเงี้ยแล้วผมก็โอ้โห
ไปไหนแล้วบอกว่า
อย่าบอกนะว่า admit อีกแล้วเหรอเนี่ย ยาอยู่ไหนวะเนี่ย แล้วเสร็จทำไมผนังมันเอียงเอียงมันเนี่ย โอ้โหอาการหนักนะเนี่ย ผมว่าไอ้เหี้ยเป็นโรคอะไรวะเนี่ยแต่พอหันไปดูหน้าบ้านรถยนต์แบบโคลงเคง
เอ๊ะแล้วใช่ไหมตอนนั้นเอ๊ะแล้วใช่ปะ
โอ้แผ่นดินไหว ใช่ผมว่าทุกคนน่าจะเป็นเหมือนกันคือเราไม่เชื่อว่าเหตุการณ์นี้มันจะเกิดขึ้นในประเทศเราจริงๆอะไรเงี้ย
เออ
คิดว่าพักผ่อนน้อยกันหมด
แต่ว่าไม่ได้ผลกระทบอะไรบ้านก็ไม่ได้
ไม่มีครับไม่มี
เราสถานการณ์นี้มันเตือนสติเรายังไงบ้าง
ผมเพิ่งรู้ว่าแผ่นดินไหวน่ากลัวขนาด
เออ
ผมเคยเห็นแต่ในหนังอ่านข่าวหรือว่าเพื่อนบ้านอะไรเงี้ยแต่ว่าเราพอเราประสบพบเจอเราเพิ่งรู้ว่าโอ้ ภัยธรรมชาตินี่มันน่ากลัวขนาดนี้เลย ก็ทำให้เราตื่นตัวมากขึ้นครับทำให้เราตื่นตัวมากขึ้นแล้วก็ทำให้เรารู้ว่าเราคิดถึงอะไรเป็นอันดับแรก
สุดท้ายแบบเจ้าหน้าที่ก็ทำงานแบบหนักมากอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ส่งกำลังใจกันหน่อยพี่
บล็อกใดๆ
ครับ
จ๋าย
ให้กำลังใจกันบ้าง
ก็เป็นกำลังใจให้เต็มที่ครับทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดที่อยู่หน้างานนะครับผมว่าทุกคนแบบกำลังพยายามทำงานอย่างเต็มที่เพื่อช่วยเหลือผู้รอดชีวิตก็ขอให้ทุกอย่างราบรื่นแล้วก็ขอให้ผู้รอดชีวิตอยู่รอดปลอดภัยกันทุกคน
โอเคค่ะอินเสิร์ต
ขอบคุณมาก
อินเสิร์ตนิดนะคะ